ลูกสาวเนิร์ดของไบเฟิร์นพินชนกทําเอาต้องซูมใกล้ๆไบเฟิร์นพินชนกนักแสดงสาวมากความสามารถและสาวสดสุดฮอตณขณะนี้ปล่อยภาพลุกใหม่ที่ทาเอาแฟนคลับถึงกับตะลึงเมื่อเธอมาปรากฏตัวในชุดกระโปรงบานสั้นพร้อมกับแว่นตาในลูกเนิร์ดเนิร์ดแถมยังโชว์เรียวขาขาวแบบเต็มๆบอกเลยว่าเป็นลุกที่น่ารักสดสนใสจนใครๆก็ต้องซูมดูแบบใกล้ชิดหลังจากที่เธอกลับมาใช้ชีวิตโสดอีกครั้งไบเฟิร์นถูกจับตามองเป็นพิเศษในเรื่องของความรัก โดยเฉพาะกับหนุ่มเจดเจพิพัฒน์ที่เพิ่งเล่นละครด้วยกันและยังมีโมเมนต,ต์จีนนอกจอที่ทําให้แฟนๆต้องฟินหนักมากทั้งการไปร่วมง,งานวันเกิดของไบเฟิร์นและภาพบรรยากาศสุดน่ารักที่หนุ่มเจดมาเป็นมือกลองในงานทําให้คนลุ้นว่าความสัมพันธ์จะพัฒนาเป็นเพื่อนใจได้หรือไม่ในขณะที่ข่าวเรื่องความรักถูกจับตามองความสวยของไบเฟิร์นก็ยังคงเป็นประเด็นที่ทุกคนพูดถึงลุกนี้ของเธอที่มาในสไตล์สาวเนื้อใสแว่น แต่ยังดูแป๊ปังสุดๆยิ่งทำให้แฟนคลับต้องสมดูกันแบบละเอียดยิบแถมยังไร้เมคอัพเผยให้เห็นผิวใสยอย่างเป็นธรรมชาตินับว่าเป็นลุคที่น่ารักและน่าจดจำอีกหนึ่งลุคของเธอ